เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN.
ไทยป่วยโควิด -19 รายใหม่วันนี้ 11,252 รายสะสม 1,511,357 รายและเสียชีวิต 141 ราย ศูนย์ข้อมูลโควิด -19 เปิดเผยรายงานล่าสุดเกี่ยวกับสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด -19 ของประเทศไทยประจำวันพุธที่ 22 กันยายน 2564 วันนี้มีผู้ติดเชื้อรายใหม่รวม 11,252 รายเพิ่มขึ้นจากเมื่อวานนี้ โดยแบ่งเป็นผู้ป่วยจากระบบเฝ้าระวัง 9,816 ราย ผู้ป่วยจากการค้นหาเชิงรุก 1,391 ราย ผู้ติดเชื้อในเรือนจำ 28 ราย เป็นผู้ป่วยที่มาจากต่างประเทศ 17 รายทำให้มีผู้ป่วยสะสม 1,511,357 ราย โดยสะสมเฉพาะตั้งแต่ 1 เมษายนเป็นต้นมา 1,482,494 ราย และมีผู้เสียชีวิตวันนี้อีก 141 ราย รวมผู้เสียชีวิตจากโควิด -19 แล้ว 15,753 รายขณะเดียวกันก็มีผู้ป่วยที่รักษาหายกลับบ้านได้วันนี้ 13,695 รายซึ่งมากกว่าจำนวนผู้ป่วยใหม่ รวมรักษาหายกลับบ้านได้แล้ว 1,366,533 ราย เหลือยังคงรักษาตัวในโรงพยาบาลอีก 129,071 ราย ประธานหอการค้าชี้เงื่อนไขการคลายล็อกเดือนตุลาคมเข้มข้นขึ้นแต่ต้องทำเพื่อลดความเสี่ยงเพื่อเปิดเมืองเดินหน้าเศรษฐกิจและท่องเที่ยว ติดตามรายละเอียดกับคุณขวัญใจนวลจันทร์ค่ะ
นายสนั่น อังอุบลกุล ประธานกรรมการหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยเปิดเผยสำนักข่าว INN ว่าการเพิ่มเงื่อนไขที่มีความเข้มงวดมากขึ้นสำหรับผู้ประกอบการในการคลายล็อกดาวน์ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมเป็นต้นไปนั้นมองว่าเงื่อนไขต่างๆสำหรับทั้งสถานประกอบการผู้ให้บริการและประชาชนคงเพิ่มขึ้นสำหรับหลายพื้นที่ที่มีความเสี่ยงที่จะเป็นจุดแพร่ระบาดของโควิด -19 ได้แต่เห็นว่าเป็นความเสี่ยงที่ต้องจัดการเพื่อให้เศรษฐกิจสามารถเดินหน้าได้แต่ทั้งประชาชนและผู้ประกอบการต้องมีความปลอดภัยสามารถใช้ชีวิตและประกอบอาชีพได้หากมีการเปิดเมือง ซึ่งทางหอการค้าไทยได้ทำข้อเสนอเปิดเมืองปลอดภัยไปตั้งแต่เดือนสิงหาคมที่ผ่านมาและพร้อมทำงานอย่างต่อเนื่องกับทุกฝ่ายเพื่อให้เศรษฐกิจเดินหน้าและจะมีแผนขยายไปในพื้นที่ต่างจังหวัดด้วยโดยภาคเอกชนได้เข้าไปทำงานใกล้ชิดกับทีมบริหารภาครัฐในแต่ละจังหวัดโดยเฉพาะจังหวัดที่อยู่ในแผนการทยอยเปิดเมืองเปิดประเทศของรัฐบาลซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นจังหวัดท่องเที่ยวและเป็นจังหวัดที่เป็นเศรษฐกิจหลักในภูมิภาคขวัญใจนวลจันทร์ผู้สื่อข่าว INN รายงานค่ะ
ปิดท้ายกันที่มติที่ประชุมสั่งยกเลิกศูนย์สงเคราะห์และฟื้นฟูวัดท่าพุราษฎร์บำรุงหลังถูกร้องเรียนทรมานผู้ป่วยประสานญาติรับกลับภายใน 2 วัน สถาบันบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดแห่งชาติบรมราชชนนีและสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดร่วมกับนายแพทย์นิพนธ์พัฒนกิจเรืองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรีโรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยาสำนักงานพระพุทธศาสนาและผู้เกี่ยวข้องในพื้นที่เข้าตรวจสอบศูนย์สงเคราะห์และฟื้นฟูวัดท่าพุราชบำรุงกรณีแม่ร้องเรียนลูกชายถูกทรมานในค่ายบำบัดยาเสพติดโดยนายแพทย์มานัสโพธาภรณ์รองอธิบดีกรมการแพทย์กล่าวว่าตามที่ปรากฏข่าวสารทางสื่อกรณีแม่ร้องลูกชายถูกทรมานในค่ายบำบัดยาเสพติดและจากการตรวจสอบพบว่าสถานที่ดังกล่าวเป็นศูนย์สงเคราะห์และฟื้นฟูวัดท่าพุราษฎร์บำรุงจังหวัดกาญจนบุรีในเบื้องต้นกรมการแพทย์ได้มอบหมายให้สถาบันบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดแห่งชาติบรมราชชนนีได้เข้าร่วมกับสำนักงานปปส.ลงพื้นที่ตรวจสอบร่วมกันกับนายแพทย์นิพนธ์พัฒนกิจเรืองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพบว่าศูนย์สงเคราะห์และฟื้นฟูวัดพุราชบำรุงนั้นได้ดำเนินการขออนุญาตจัดตั้งภายใต้การกำกับมาตรฐานสถานพยาบาลตามพรบยาเสพติดให้โทษพ.ศ. 2522 ประเภทสถานฟื้นฟูสมรรถภาพเป็นสถานฟื้นฟูสมรรถภาพขนาด 60 เตียงแต่ได้ดำเนินการเป็นจำนวน 274 เตียงและเป็นผู้ป่วยจิตเวชจำนวน 49 รายและผู้ป่วยยาเสพติด 225 ราย นายแพทย์สรายุทธกล่าวเพิ่มเติมว่าการประชุมเร่งด่วนเพื่อวางแผนแก้ปัญหาสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับศูนย์สงเคราะห์วัดท่าพุราชบำรุงร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสรุปสาระสำคัญได้ว่าวัดท่าพุราชบำรุงต้องการยกเลิกการดำเนินการของศูนย์สงเคราะห์และฟื้นฟูเนื่องจากพระผู้ดำเนินการมรณภาพแล้วโดยให้รีบดำเนินการส่งเอกสารยกเลิกไปยังสาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรีเพื่อส่งกรมการแพทย์ดำเนินการกันต่อไปในขณะที่ผู้ที่อยู่ในศูนย์ทั้งหมดให้ประสานญาติรับกลับภายใน 2 วันนี้ จบการเสนอข่าว 9:05 น.ค่ะ
เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN.